สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดตำรับยาสมุนไพรจีนชุณชิว100 ปีเยาวราชกันนะคะ เราจะมาดูกันว่าในหนึ่งตำรับยาเนี่ยสามารถช่วยดูแลปัญหาอาการป่วยได้ยังไงค่ะ โดยที่วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงตำรับยาอู่เสือทาง ซึ่งเป็นตำรับยาที่ช่วยในเรื่องของระบบน้ำเหลืองนะคะ และลดอาการผื่นคันตามร่างกายค่ะ ซึ่งภายในตำรับยานะคะ จะมีตัวยาหลักและตัวยารองมากกว่า 30 ตัวเลยค่ะ วันนี้เราจะมาแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มหลักๆ นั่นก็คือกลุ่มยาบำรุง กลุ่มยารักษาอาการของโรคโดยตรง กลุ่มยาปรับการไหลเวียนเลือด และกลุ่มยาปรับพื้นฐานของร่างกายค่ะ วันนี้เราจะมาดูนะคะว่าภายในตำรับยาเนี่ยมีตัวยาอะไรกันบ้าง กลุ่มแรกนะคะจะเป็นกลุ่มยาบำรุงค่ะ ซึ่งตามหลักในศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะคะ ไตถือเป็นพื้นฐานหลักของร่างกายค่ะ ไตดี นอนหลับดี สุขภาพก็จะดี นอกเหนือจากการบำรุงไตนะคะ ตัวยาในกลุ่มนี้ก็จะช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงเลือด บำรุงกำลัง และบำรุงระบบประสาท ช่วยคลายความเครียด ทำให้ผ่อนคลายและสมองปลอดโปร่ง ได้แก่ตัวยา หยวนเหลินเซิน ต้าเพ่าเซิน ชวนเทียนหมา เฟินหลงฉือ และหมิงหูหัวค่ะ กลุ่มยาที่2นะคะ จะเป็นกลุ่มยารักษาอาการของโรคโดยตรงค่ะ โดยที่ตัวยาจะช่วยในเรื่องของการขับพิษร้อน ขจัดของเสียในเลือด ขับปัสสาวะ ลดความชื้น และกำจัดของเสียที่ตกค้างตามลำไส้ค่ะ รวมถึงช่วยย่อยอาหาร ซึ่งตัวยากลุ่มนี้นะคะ ประกอบไปด้วย ตี้กู่ผี ซวงเอ๋อจื่อ ซวงเอ๋อเกิน ฮัวปินหลาง และต้าชิงเกินค่ะ กลุ่มยาที่3นะคะ จะเป็นกลุ่มยาที่ช่วยในเรื่องของการปรับการไหลเวียนเลือดค่ะ จะเน้นในเรื่องของการบำรุงเลือด และปรับการไหลเวียนเลือด เน้นให้ร่างกายสร้างเลือดฟื้นฟูตัวเอง ซึ่งตัวยาประกอบไปด้วย ฉือชางเกิน ฉือเตาเกิน เซียนเหอเฉา หุยโถเฉา และตังกุยเพี้ยนค่ะ กลุ่มยาที่4นะคะ จะเป็นกลุ่มยาปรับพื้นฐานของร่างกายค่ะ ทุกอาการป่วยย่อมกระทบต่อการทำงานพื้นฐานของร่างกาย ส่งผลให้อาการป่วยยิ่งแย่ลงลุกลามมากขึ้น ร่างกายทรุดโทรม ระบบการทำงานแปรปรวน ทุกครั้งที่ปรุงยาเราจึงต้องคำนึงถึงจุดนี้ด้วยค่ะ เราใช้กลุ่มยาในการฟื้นฟู ซึ่งตัวยาจะประกอบไปด้วย ซูหยินฮัว ชวนหวงฉี ฉีซวงเย่ ชื่อเฉาเพี้ยน และฮั่นเหลียนเฉาค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็รู้จักตำรับยาอู่สือทังกันแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าในตำรับยาของเราเนี่ยจะต้องครบทุกองค์ประกอบ และรักษาแบบองค์รวม ทั้งรักษา บำรุง และฟื้นฟูในตำรับเดียว เพื่อตอบแทนความไว้วางใจที่ให้เราชุณชิวสมุนไพรจีนดูแลนะคะ